โอ้เอาอันนี้ก่อน
ดูนี่เลย
ระวังตก
มันไม่หมด
ไม่เป็นไรทยอยทีน้อยก็ได้ครับ
มีเลนส์วายไหมมีเลนส์วายไหม
ไม่เป็นไร
มันมันถ่ายไม่หมดเหมือนกัน
เออไม่เป็นไรครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่
เดี๋ยวไปแต่งภาพผมก็ได้
แต่ถ้าว่ามีเลนส์เลนส์วายนะได้อยู่ เดี๋ยวนะ ถ้าว่าเลนส์วายเนี่ยจะถึงนู่น เนี่ยเหมือนอย่างนี้ นี่เนี่ยมาดู
เราจะพักตรง
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เราพัก
เข้าไปเลยครับ
เข้าไปเลยครับ
ถ่ายหมดแล้วนะครับ
เวลาพี่โยมาจากป่าทุกคนก็จะมอง มาแล้ว
พักก่อนนะคะ
ตบมืออาย
ขึ้นมาห้องนี้เขาก็เจอเลยได้ค่ะ เจอหินลายเป็นลายแล้วเนาะค่ะเนาะคุณผู้ชมค่ะ
นั่ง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 
นี่ค่ะ
ถ่ายภาพเสร็จแล้วก็ นั่งสักเดียวแล้วก็
นี่นะคะพาชมคุณผู้ชมค่ะ เห็นแล้วค่ะ เนาะ
ปวดขาปวดเข่าไป
ตรงนี้ก็สวยงามนะคะ คุณผู้ชม สวยงามค่ะ เบื้องหมอกเบื้องควันคุณนะคะสวยสวยผา ตรงนี้เพิ่นเรียกว่าผาหนุมานค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
เข้ามา เข้ามาเลย
คุณนะคะ ผาหนุมานเมื่อนี้หันฝนตกได้ แต่ว่าต้องการแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันจะนั่นเนาะ
ผาหนุมาน
มันจะเย็นสบายค่ะ ทะเลหมอกค่ะ คุณผู้ชมค่ะเบิ่งคุณนะคะ เอาขึ้นมาแล้วเนาะค่ะเนาะเลี้ยวลงไปบ่เห็นหยังเลยถ้าแม่นอากาศเปิดเพิ่นว่าเพิ่นก็สิเห็นอัน บึงโขงหลงนะคะ แต่ว่าแต่ตอนนี้หันหมอก หมอกไปทั่วเลยค่ะบ่เห็นเอียงทางนั้น เห็นแต่หมอกค่ะ คุณผู้ชม เนาะ ยายคำก็ขึ้นมาจน ฮอดพี่เลยได้ คุณผู้ชมเอ้ยคุณนะคะ สวยงามค่ะ คุณผู้ชมคะเบิ้งคุณนาค่ะ เพิ่งยอดภูลังกาได้นี่ค่ะ คุณผู้ชม ตอนนี้นั่งรอลงถ้ำค่ะ ลงไปเบื้องเสียนนาคาเนาะค่ะเนาะ ต้องลงไปเบื้องในถ้ำค่ะ ตอนนี้นั่งอยู่เทิงยอดภูเลยค่ะ รอคิวค่ะ คุณผู้ชมเมื่อนี้มันเป็นเมื่อยุดยาวเนาะวันยุดยาว คนหลายหลาย รอคิว เพิ่นสิเอิ้นจนฮอดหนึ่งร้อยเดี๋ยวเพิ่นก็ตั้งต้นไม้นะคะ ตั้งต้นนับหนึ่งเรียกคิวที่หนึ่งสองสามสี่ห้าไป ให้เราได้คิวที่ เจ็ดสิบห้า <laughs> คาดว่าสีเที่ยงสีบายค่ะ คุณผู้ชม เนาะ เป็นคนค่ะ คนหลายหลายค่ะ ไหลลงไหลขึ้นไหลลงท่อกัน คนเยอะมาก ตอนนี้ก็รอลงถ้ำค่ะ คุณผู้ชม รอมานี่เป็นสองชั่วโมงเลยได้ค่ะ ออกจากถ้ำขึ้นมาจากถ้ำเฮาจังสิไปตรงนี้เนาะค่ะเนาะ ไฮไลท์นี่หัวนาคาหนึ่งนี่นะคะ
น่าจะประมาณเที่ยง
จังสิขึ้นมาจากถ้ำแล้วจังสิได้ไปตรงนี้ค่ะ ตอนนี้รอลงถ้ำอยู่ เราก็มาติดอยู่เทิงลานข้างบนนี่ฮัน ประมาณสองชั่วโมงแล้วค่ะ